สวัสดีครับ ทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Walk with เสือ อ่า ที่ผมยืนอยู่เนี่ย ก็คือเป็นเหมือนจุดฮิตจุดไฮไลท์ของจังหวัดน่านนั่นเองอ่าเขาเรียกว่าซุ้มลีลาวดีที่เนี่ยคือในสมัยก่อนเนี่ยนะเขาเรียกน่านว่าเมืองนันทบุรีนะ ส่วนในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยเขาก็เรียกว่าน่านมาตั้งนานแล้วอ่าชื่อน่านมาตั้งแต่ นมนานเลยก็ชื่อน่านมาแบบเนี้ย นะครับ ก็ทางด้านฝั่งทิศ ทิศทิศเหนือกับทิศตะวันออกเนี่ยทิศเหนือกับทิศตะวันออกเนี่ยติดลาวเลยนะ ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าในจังหวัดน่านเนี่ยมีขนบธรรมเนียมประเพณีมี วัฒนธรรม ผู้คนที่แตกต่าง มี เสน่ห์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมอย่างแน่นอน อ่า เมื่อผมมาที่น่านแล้ว ผมจะพาทุกท่านไปไหนอ่า ไปดูกันเลยสถานที่ผมยืนอยู่เนี่ย เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่าน นะมีชื่อว่าวัดภูมินทร์ นะครับ วัดภูมินทร์เนี่ย สร้างเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า สร้างโดยพระเจ้า เจตบุตรพรหมมินทร์ เป็นเจ้าผู้ครองนครในสมัยนั้น นะ แต่เดิมวัดภูมินทร์เนี่ยชื่อว่าวัดพรหมมินทร์ นะครับ สิ่งที่น่าสนใจ อยู่ในพระอุโบสถ วัดที่นี่มีความ แปลกไม่เหมือนกับที่อื่นๆ คือพระอุโบสถและก็พระวิหารเนี่ย ถูกสร้างอยู่ในหลังเดียวกัน อ่าอยู่ในอาคารเดียวกันเลย เป็นพระอุโบสถทรงจตุรมุข นะครับ ด้านในมีพระประธาน ที่ประดิษฐานอยู่ใจกลางพระอุโบสถ พระพักตร์ของพระประธานเนี่ย หันหน้าไปทางประตูทั้งสี่ด้านอ่าแปลกมากแปลกมากๆก็คือด้านในเนี่ยจะมีพระประธานเนี่ยอยู่สี่องค์ด้วยกันนะครับ แต่ก็เปรียบเสมือนเป็นองค์เดียว พระประธานที่มีอยู่ทั้งหมดสี่ทิศเนี่ยก็จะมีนัยยะที่สำคัญที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นพระพุทธรูปทางทิศเหนือพระพักตร์ท่านจะเป็นรูปเหมือนวงรีวงกลมมา เขาจะขอกันในเรื่องของสติปัญญาพระประธานที่หันหน้าไปทาง ทิศตะวันออก พระพักตร์ท่านจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่าพระพักตร์ท่านจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอันนี้จะขอในเรื่องของหน้าที่การงานส่วนในทางทิศใต้พระพักตร์ของท่านเนี่ย จะเป็นรูปหัวใจอ่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าขอในเรื่องอะไร ขอในเรื่องของความรักนะครับขอในเรื่องของความรักแล้วก็ พระประธานที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตก พระพักตร์ท่านจะเป็นเหมือนรูปวงกลมเหมือนรูปส้มอ่ะ เนี่ยจะขอในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าครอบจักรวาลเลย นะครับเรียกว่าครอบจักรวาลเลย ซึ่งพระพุทธรูปทั้งสี่องค์เนี่ย ตั้งอยู่บนฐานชุกชี นะครับ มีดอกบัวรองรับนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูจิตรกรรมฝาผนัง ว่ามีอะไรบ้าง จิตรกรรมฝาผนังก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็ จะเป็นรูป ชายหญิงกำลัง เกี้ยวพารสีกันอยู่ ก็คือจีบกันนั่นเอง นะกำลังจีบกันอยู่ เขาจะสูบบุหรี่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาก็จะสูบบุหรี่ เขาจีบกันโดยการ โดยการเอาบุหรี่นะมาต่อกันอ่าต่อกันแล้วก็จีบกันนะในสมัยก่อนเนี่ย ฝ่ายชายเขาก็จะแซวไปหาฝ่ายหญิงก่อนว่า อ่าไส้ใจเฮาอ่าไม่รู้ไม่รู้ผมพูดได้หรือเปล่านะไส้ใจเฮาอ่าเขาพูดอย่างนี้ พี่สนใจในตัวน้องนะอ่าคำแปลนะพี่สนใจในตัวน้องนะ แล้วถ้าฝ่ายหญิงเขาสนใจเนี่ย ฝ่ายหญิงเขาก็จะตอบกลับไปหาฝ่ายชายว่า แต้กาอ่าจริงหรืออืมอย่างนี้ ฝ่าย ฝ่ายชายเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่า ถ้าไม่ได้สักเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ภรรยา แล้วฝ่ายหญิงเขาก็จะมีความเชื่อเหมือนกันว่า ถ้าเขาทอผ้าสิ้นเองไม่เป็นเนี่ย เขาก็จะไม่ได้สามีนะเขามีความเชื่อแบบนี้ ฝ่ายชายเนี่ย เขาจะสักตั้งแต่พุงตั้งแต่พุงเนี่ยลงไปถึงต้นขา นะครับ นี่ครับภาพ โมนาลิซาเมืองน่านอ่าภาพโมนาลิซาเมืองน่านเนี่ยเป็นหญิงงามในสมัยก่อน ลักษณะของหญิงหญิงงามในสมัยก่อน คิ้วจะโค้งโก่งเหมือนกับจันแรม ปาก จะเป็นแสงสีทับทิมอ่าปากเป็นสีทับทิม สวยแบบธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งอะไร นะแล้วเขาก็จะมีการมวยผมขึ้นไปเห็นไหมครับเขาจะมีการมวยผมขึ้นไปอยู่เหนือศีรษะ แล้วก็เอาดอกไม้อะปัก ปักในผมที่กำลังที่มวยขึ้นไปเหนือศีรษะเนี่ย อ่าคือนางมีความเชื่อว่า
เมื่อนางตาย
จะได้นำดอกไม้เนี่ย ไปสักการะ พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ต่อไปนี่คือภาพหญิงสูงศักดิ์ในสมัยก่อนครับ ภาพหญิงสูงศักดิ์เนี่ยจะเห็นว่า เป็นการแต่งกายของหญิงสูงศักดิ์ในสมัยก่อน เขานั่งบนเก้าอี้หวายวิกตอเรียอ่านี่เก้าอี้หวายวิกตอเรีย แล้วก็นุ่งด้วยผ้าซิ่น ลายตีนจก เป็นผ้าซิ่น ลายของน่านโดยแท้เลยนะต้องที่น่านเท่านั้นผ้าซิ่นลายตีนจกนะภาพที่เห็นนี้ ก็คือ ภาพปู่ม่านย่าม่านอ่าภาพนี้โด่งดัง โด่งดัง ต้องเรียกว่าบรรลือโลกเลย เป็นภาพที่มีชื่อว่ากระซิบรักบรรลือโลก นะ ปู่ม่านย่าม่านเนี่ย คนน่านเนี่ยเขาจะเรียกคนที่ไม่ค่อยรู้จักอะ ว่าปู่ สำหรับผู้ชายนะเขาจะเรียกว่าปู่ ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะเรียกว่าย่า นะครับ ส่วนม่านเนี่ยก็แปลว่าพม่า แสดงว่าสองคนนี้คือชาวพม่านั่นเอง ผมจะไปที่ไหนของจังหวัดน่านอีกนั้น โปรดติดตามชมในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เสือในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ See you bye bye.